สวัสดีครับ Code Explorer นะครับ วันนี้เร็วๆสั้นๆ ไม่นานครับ น้องๆที่เริ่มเขียนโปรแกรมอาจจะเจอปัญหาตอนเริ่มเขียนโปรแกรมเราต้องใช้ฐานข้อมูลนะครับ เลือกใช้อะไรดี อันนี้ผมไม่ช่วยครับอาจจะต้อง research เอง แต่ผมจะช่วยเรื่องการติดตั้งฐานข้อมูลครับ เคยไหมครับเวลาจะลงโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งต้องลง plugin นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้ว ลงจนเต็มเครื่อง memory ก็น้อย แหมบางทีก็ error อีกต่างหาก ดูจากรูปนี้นะครับ เนี่ยก็ อาจจะแบบ ลงแล้ว error เนาะแถมการลงก็ยุ่งยาก ลงนู่นลงนี่เต็มไปหมดเลย แถมต้องดาวน์โหลดแบบ installer ยี่ห้อมีกี่ยี่ห้อเราก็ต้องดาวน์โหลด installer ทุกยี่ห้อเนาะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ต้องดาวน์โหลดตามนั้นนะครับก็จะหาวิธีแก้เสร็จให้มันลง install ได้นี่ก็นานนมเลยสรุปไม่ได้ทำงานส่งอาจารย์สักที ปัญหาพวกนี้จะหมดไปด้วย Docker ครับ รู้จัก Docker ไหมครับไอ้ Docker เนี่ยมันคือ ผมมองเผินๆนะ ให้มองเผินๆนะ มันเป็น image ครับ ก็คล้ายๆ แผ่น DVD แหละ ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ ก็คือเรามีแผ่น DVD เรามีหนังอยู่ในนั้น เราเอาแผ่น DVD นี้ไปเสียบเครื่องเล่นที่ไหนก็สามารถรันได้ถูกไหมครับ คอนเซปต์เดียวกันครับ เขาจะทำใช้ Docker เนี่ยทำแอปพวกนี้ให้เป็น image ก็จะสามารถเอา image นี้ไปรันที่เครื่องไหนก็ได้ โอเค เดี๋ยวไปดูเลยครับ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอวิธีการเขียนโปรแกรมวิธีการหนึ่งเท่านั้น ไม่รับรองว่าเป็นวิธีการเขียนโปรแกรมที่ถูกต้องที่สุด แต่ผู้จัดทำต้องการนำเสนอวิธีการเขียนโปรแกรมแบบเรียบง่ายให้เด็กรุ่นใหม่เข้าวงการเขียนโปรแกรมมากขึ้นไม่หลุดไปทำงานสายอื่นเพราะโปรแกรมเมอร์มันขาดตลาดแล้ว
มาดูไดอะแกรมกันก่อนนะครับ ก็ผมจะมีแบ่งเป็น2ฝั่งเนาะเป็น old school กับ new school เนาะ จริงๆมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ว่าจะใช้แบบไหน ทีนี้ <coughs> วิธีแบบดั้งเดิมเนาะ วิธีแบบดั้งเดิมเนี่ยการลงโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องมี OS ถูกไหมครับ มีคอมพิวเตอร์มี OS เราต้องลง library ที่โปรแกรมเหล่านั้นต้องการถูกไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ถึงจะลงโปรแกรมได้สำเร็จเรียบร้อยคอมพิวเตอร์หนึ่งก็อาจจะมีหลาย library หลายโปรแกรมในหนึ่งเครื่องเนาะ การสื่อสารของคอมพิวเตอร์กับเครื่องอื่นๆกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น tier เดียวเนาะก็คือ ออกจาก OS ไปก็คือวง network นั้นๆแล้ว แต่กลับกันถ้าเป็น New School นะครับ เรามีคอมพิวเตอร์ เรามี OS OS ของเรา install Docker ไว้ ทีนี้ใน Docker เราอะเนื่องจากมันทำงานเป็นคอนเทนเนอร์เนาะ image แต่ละ image ที่เราเอามา install ใน Docker ของ OS นั้นๆก็จะมี library ติดตัวเข้ามา ก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมติเรามี MariaDB MariaDB ต้องการ library อะไรบ้าง มันก็จะแพ็คเข้ามาอยู่ในคอนเทนเนอร์ image ก้อนนั้นก้อนเดียวเลย ก็คือมี lib บวกแอปพร้อมรัน แค่อะไรเหมือน import เข้า Docker เครื่องนี้ก็สามารถรันได้เลย นะครับ จะเป็น Java จะเป็น Postgres เป็น Oracle เป็น MS SQL เหมือนกันหมดเลย เราไม่จำเป็นต้องมานั่ง install เลย แค่เอา image เข้ามารันได้เลย นะครับ แต่ข้อเสียของการ เขาเรียกอะไรของการใช้ Docker ก็คือมันมี hop เนาะเกิดขึ้นมา1 hop ระหว่าง network ที่มาจากข้างนอกเข้ามาหา OS OS ก็ต้องสื่อสารกลับเข้ามาหา environment ของ Docker อีกทีหนึ่งเออมันก็อาจจะมี hop ตรงนี้แต่ไม่เยอะหรอกครับนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆพอเห็นภาพไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมไปยกตัวอย่างการเขียน เขาเรียกอะไรการสร้าง Database ด้วย Docker นะครับ ก็จะมี Postgres มี MySQL มี MSSQL มี MariaDB นะครับ เบื้องต้น แล้วก็พร้อม Connect ให้ดูเลยว่า มันแบบง่ายมาก ๆ เลย มันไม่ต้องมานั่ง install โปรแกรมอะไรเลยนะครับ มาต่อเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้ Docker ได้เราก็ต้อง install Docker ก่อนถูกไหมครับ ก็เปิด Google ขึ้นมาเลยครับ ก็ search เป็น Docker ก็จะเป็น ซูมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ ก็เป็นอันแรกเลยนะครับ Docker ปุ๊บเว็บ Docker เลย แล้วเราก็ get started ทีนี้ OS ใครก็ OS มันนะครับ ก็ดาวน์โหลดสำหรับ ของผมเป็น Linux เนาะเออของ Windows ก็ลง Windows ไปเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น Mac ก็ลง Mac ถ้า Mac ที่เป็น Apple Chip ก็คือพวก M1 อะไรเงี้ยที่เขาออกมาใหม่เนาะ วนลูปแบบนี้นะ Mac เนี่ย เคยผลิตเองแล้วก็เลิกผลิตแล้วก็กลับมาผลิตเองอีกแล้ว สุดยอด ทีนี้ก็กลับไปที่ถ้าเป็น Mac Intel Chip ก็ Mac แบบรุ่นเก่าหน่อยก็ ตรงนี้นะครับ พอลงเสร็จแล้วเราจะ verify ยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเกิด ใครลง Docker ไว้ในโฟลเดอร์ที่ติดสิทธิ์นะครับ ก็ต้อง sudo ก่อนนะครับผมก็ต้อง sudo docker ลบ version อ๋อไม่ต้องลบเวอร์ชันเนาะเวอร์ชันได้เลย สมมุติเรา Docker version ปุ๊บก็จะมาบอกนะครับว่า Docker Engine ที่เราใช้เนี่ยเวอร์ชันอะไรของผมเป็น 20 เนาะมี API เวอร์ชันอะไรบ้าง เออ นะครับ ทีนี้อีกอันหนึงที่ต้องลงครับ Docker Compose ก็ ทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับว่าถ้าเป็น Mac ก็น่าจะดาวน์โหลด Mac ได้เลยเนาะ Windows ก็ เหมือนกันนะครับ คงเป็น installer เลย ส่วนผม Linux ก็ต้อง ไป get เขาเรียกอะไรเหมือนเอา registry ไป insert ลง apt แล้วค่อย get ดาวน์โหลดลงมา หรือจะใช้ Python ลงก็ได้นะครับ pip นี่ ประมาณนั้น นะครับ ก็พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ verify Docker เวอร์ชัน ก็ต้อง verify ได้นะครับว่า Docker version Docker Compose เราเวอร์ชันอะไร แล้วก็ Docker เราเวอร์ชันอะไร ถ้าน้องๆทำได้ตามนี้แล้วก็พร้อมนะครับทีนี้ เรามาเริ่มกันก่อนที่ตัว ไหนดีครับ เอาเป็น postgresql แล้วกันนะครับ เราก็ search เลย เราเปิด Google ใช่ไหม แล้วก็ search เลยนะครับว่า Postgres Docker อ่ะ ปึ๊บ เปิดขึ้นมานะครับไออันนี้เป็น ad นะไม่ต้องไปสนใจ แล้วก็มาดูที่เป็น hub.docker นะ กดคลิกเข้าไปเลยครับ ก็ข้างล่างข้างบนเขาจะมี quick reference มี sponsor resource มี support มีแท็กอะไรบ้างนะแท็กก็อาจจะเป็นพวกเวอร์ชันนั่นแหละนะครับ ทีนี้เราก็scout ดูคร่าวๆครับว่า คือเขาใช้คำสั่ง docker run ได้เลยนะครับ แล้วระบุ name เป็น name ชื่อคอนเทนเนอร์นะครับ ที่จะรันเข้ามา นี่เราจะมาลองรันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพาแนะนำตัว Docker ก่อน ทีนี้ไอตัว Docker เนี่ย เวลาเรารันแอปขึ้นมาเนี่ย มันจะมีอยู่ฟังก์ชันหลักๆ ก็คือ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้กันนะ Docker ps ครับ sudo docker ps คำสั่งนี้จะเป็นตัวบอกว่ามีคอนเทนเนอร์อะไรบ้างที่รันอยู่ ในตอนนี้ของผมไม่มีอะไรเนาะ แต่ถ้าลบ a เข้าไปก็คือ คอนเทนเนอร์อะไรบ้างที่เคยรันมาบ้างแล้วที่ยังเป็นคอนเทนเนอร์อยู่เนาะ มันก็จะมีบอกนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนที่จะบอกว่าเครื่องเราเนี่ยมี Docker image อะไรบ้าง ก็ใช้ sudo docker image แล้วก็ ls ls ที่เหมือน list folder นะครับ มันก็จะบอกว่าเครื่องเราเนี่ยมี image อะไรบ้าง ทีเนี้ยไอ้ web เนี้ย มันก็จะบอกวิธีการใช้ image นะครับ หมายความว่าเราต้องไปดาวน์โหลด image มาก่อน แล้วเราถึงจะเอา image มารันเป็นคอนเทนเนอร์นะครับ เวลาเราใช้คำสั่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมทำตามเขาเลยเนาะ ผมก็ sudo docker run เดี๋ยวผมเอาเปลี่ยนเป็นลบลบ name เป็น my postgres แล้วกันครับ แล้วก็ลบ e ใช่ไหมครับ ลบ e ก็คือ environment variable นะครับ environment variable คืออะไรก็คือตัวแอป Postgres ของเขาเนี่ย จะมาอ่านค่าของ password ที่เราจะต้องตั้งเนี่ย จากตัวแปรตัวนี้นะครับ พอเราประกาศ environment variable ไปปุ๊บ เดี๋ยวตัวพอแอป start ปุ๊บ มันก็จะมาอ่านค่านี้ แล้วก็เอา my secret password ของเราเนี่ยไปตั้งนะครับลบ d คืออะไรครับ คือเมื่อมัน start เสร็จแล้วมันจะ detach ตัวเองออกมา ก็คือปล่อยให้มันรันออกไป แล้วก็ flag สุดท้ายนะครับ เป็นชื่อ image ครับ ที่จะเอามารันนะเนี่ยเดี๋ยวผมหมอพิมพ์ตามเขาก่อนนะครับ ผมก็จะใส่ตามเขาเลยนะ enter ปึ๊บ ถ้าเกิดน้องๆยังไม่มี image มันก็จะไปดาวน์โหลดมาให้ แต่ถ้ามี image เสร็จแล้ว มี image เรียบร้อยแล้ว มันก็จะรันเลยนะครับเออผมก็ sudo แล้ว docker ps ดูนะครับ มันก็จะเป็น image ที่รันอยู่นะครับนะ container ID นี้ image จาก image ชื่ออะไรก็คือ postgres แล้วก็ create เมื่อ 14 นาทีที่แล้ว status เป็นยังไงนะครับ ก็ start มาแล้ว 13 วินาที พอร์ตที่ใช้ก็มี 5432 นะครับ แล้วก็ name เป็น my postgres ก็ตรงกับที่เราแก้นะครับ <coughs> ทีนี้มีคำสั่งหนึ่งครับ เราอยากรู้ว่ามันรันแล้วจริงหรือเปล่าเนาะ มันรันแล้วมันมีเราจะรู้ได้ไงว่ามันรันสมบูรณ์ดี ก็มีคำสั่งครับ ก็ sudo ของสำหรับผมเราต้อง sudo ผมก็ docker logs -f แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ หรือ id ก็ได้นะครับ ก็ copy ชื่อมาปุ๊บกด enter docker logs -f ก็คือก็เหมือนลบ f เหมือนแบบ เหมือน keep update ตลอดเวลาบรรทัดล่าสุดที่เขาพ่นออกมาเออก็กด enter ไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมี log ที่พ่นออกมานะครับ ก็ว่า Postgres เขาทำงานอยู่เป็นยังไงบ้างปึ๊บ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  รันอยู่ที่ PID อะไรรู้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ listen อยู่ที่พอร์ต 5432 นะครับ ทีนี้เราอยากรู้มัน work จริงไหม เราเปิดขึ้นมาเลยครับ เปิดโปรแกรมที่เอาไว้ต่อ database ของเรานะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อของน้องๆที่เอาใช้นะ อาจจะเป็นพวก DBeaver อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ของพี่พี่ใช้ DataGrip พี่ก็กดบวกออกมาเนาะ ก็คือสร้าง Data Source นั่นแหละ พี่ก็เลือก PostgreSQL ทีนี้พี่ก็จะเป็น add my postgres docker -docker ทีนี้ เราก็ออกจาก log เนาะดูอีกทีหนึ่งแอปเราเนี่ยตอนนี้ที่เรารันอยู่เนี่ย มันคือ 000 เนาะ000 ก็คือ localhost ก็คือเครื่องเรานั่นแหละ ผมก็จะใส่เป็น localhost เป็นไปนะครับ แล้วก็เป็นพอร์ตอะไรครับ พอร์ตที่เขา listen อยู่คือ 5432 ทีนี้ userคืออะไรครับ ในบรรทัดนี้ใน web เอกสารของเขานะ default Postgres user and database are created in entry point with initdb คือ entry point ที่มันเริ่มทำงานใน init มันจะสร้าง user ชื่อ Postgres ออกมานะครับ แล้วก็เอา user ชื่อ Postgres นี่แหละ มาแปะเลยครับ ส่วน password ก็คือสิ่งที่เรา set up ไว้นะครับ เราใช้ password คืออะไร my secret password นะครับ นี้ลอง test connection ดูครับ อ๋อ refuse เว้ย โอเค มันอาจจะมีพอร์ตนี้อยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ listen ข้างนอกเนาะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ทีนี้จะเห็นว่ามัน listen port อยู่แต่ว่าเราไม่สามารถ access เข้าไปได้ เพราะว่าผมเดาว่ามัน network คนละวงกัน แล้วเราไม่ได้ mapping เข้ามาที่เครื่องเราด้วย นี้เดี๋ยวผมจะดูผมขอแก้แป๊บนึงนะครับ stop ผมลืมไป flag นะครับ คือ flag -p นะครับ คือจะบอกว่าที่เราจะมันจะเป็นการ binding port ของเครื่องเราไปหาพอร์ตของ Docker ข้างในนะครับ ก็คือ 5432 ไป 5432 นี้ผมจะลองอีกทีครับ เห็นไหมครับ succeed แล้ว ทีนี้ข้อแตกต่างก็คืออะไรครับ นี่นะครับ ข้อแตกต่างก็คือตอนแรกนะครับ มันบอกว่ามัน listen อยู่ที่พอร์ต 5432 แต่ว่ามันเป็น network ของมันเองนะครับ ของ MyPostgres เอง ทีนี้เราใส่ tag p เข้าไป ใส่ flag p เข้าไปว่าจาก 5432 ของเครื่องเราไปหา 5432 ของ Postgres ที่รันอยู่ ก็คือมันจะ forward ทุก request นะครับ จากทุก IP นะครับ ทุก host นั่นเอง ที่พอร์ต 5432 ไปหา 5432 ที่อยู่ข้างในนะครับ นี่คือความหมายของบรรทัดนี้นะครับโอเค นั่นก็หมายความว่าเราสามารถ connect ได้แล้ว แล้วเราก็ apply โอเคได้เลย <coughs> ปึ๊บ ก็จะมีตรงตามที่เขาบอกนะครับ default user and database are created ก็คือ user Postgres ของเรากับ database Postgres ของเราถูก create ขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถสร้าง table ได้เลยอาจจะเป็นอะไรดี table name execute ได้เลย Table ผมเกิดขึ้นมาแล้ว ผมมี table ออกมาแล้วนะหมายความว่า database ผมสามารถใช้งานได้แล้วถูกไหมแทนที่จะมานั่ง install แบบ เป็นยาวๆเป็นพืชๆอ่ะต้องมานั่งให้ไม่ต้องมานั่งทำแบบนั้นแหละเราแค่เปิด จบไปแล้วนะครับสำหรับ Postgres <coughs> ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองสร้างของ MySQL ดูนะครับ สร้าง MySQL ดู ก็เป็น ผมก็ search เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เปลี่ยนเลยจาก Postgres เป็น MySQL Docker นะอันนี้เป็นอันแรกเลยก็ search เข้ามานะครับDocker run เหมือน <laughs> แทบจะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ทีนี้ เราก็พิมพ์คำสั่งครับ นะครับ ทีนี้มี tag ด้วยเนาะเราก็ต้องมาเลือก tag ก่อนว่าเรามี tag อะไรบ้าง เอาเป็น latest แล้วกันนะครับ latest นะครับ เราจะไม่มีข้อผิดพลาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ลบ p เข้าไปก่อนdefault ของ 3306 นะครับ พอร์ตส่วนใหญ่จะนะก็แล้วแต่ยี่ห้อแอปนะครับ ว่าใช้พอร์ตอะไร ก็จะเป็น 3306 ต่อไปหา 3306 เหมือนกัน password ก็จะเป็นผมจะเอาเป็นเหมือนข้างบนเลยเนาะ เป็น my secret password enter ไปครับ ถ้าเกิดเราไม่มี image นะครับ มันก็จะบอกว่า unable to find image locally นะครับ มันก็ไป pull ออกมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับปึ๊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 บดาวน์โหลดมา เห็นไหม easy ไม่ต้องมานั่ง ดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็ install ไปเลยนะครับ อ้าว error นะครับ โอเค แป๊บนะ ผมมี image ที่มันรันอยู่แล้วเนาะชื่ออะไร MySQL เหมือนกันอีก โอเค ผมขอเปลี่ยนชื่อกันเป็น my docker เฮ้ย ผิด Docker ที่เป็น MySQL Docker ของผมก็จะรันอยู่แล้วนะครับ นี้เรามาลอง connect ดูเลยนะครับ ผมเป็น root แล้ว password ของผมก็คือ my secret password database ไม่มีเนาะผมก็ test connection ได้เลย เห็นไหมครับ connect ได้ทันที ทีนี้ ปัญหาต่อมานะครับ จากเมื่อกี้เนาะก็จะเห็นว่าเวลาผมจะรันเนี่ย ผมก็ต้อง มาพิมพ์คำสั่งแบบนี้ใช่ไหมหมายความว่าผมก็นั่งเก็บคำสั่งพวกนี้เอาไว้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยรอบนี้รันเป็นอะไรถูกไหม ทีนี้มันจะเกิดปัญหาแล้ว คำสั่งอ่ะมันก็สั้นๆเนาะมันเขาเรียกว่าอะไร มันยากต่อการ maintenance เนาะ ทีนี้มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า Docker Compose ครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ Docker Compose ที่ให้ install ไปเนาะเมื่อกี้ ก็ install ให้เรียบร้อย พอ install เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราจะมาแปลงคำสั่งพวกนี้ให้เป็น Docker Compose กันนะครับ เดี๋ยวผมขอเซฟคำสั่งพวกนี้เก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี้ผมจะทำการ remove วิธี remove นะครับ ก็คือให้ stop มันก่อนนะครับ stop แล้วก็ใส่ชื่อไปได้เลย โอ้ rm แล้วก็ remove ครับ rm อีกทีหนึ่ง ก็ใส่ชื่อเหมือนกัน นะครับ ผมก็จะไม่มีอะไรรันอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ เรามาสร้าง Docker Compose กันครับ นี้ผมจะเอาสิ่ง ที่ผมจะเอาก็คือ yml มีไหม ผมจะสนใจ ไม่เอาตรงนี้เนาะ อันนี้มันคือการ build เนาะ แต่ผมจะเก็บพอร์ตไว้ โอเคครับ นะครับ ทีนี้ผมกลับไปดูที่ ไอ้ตัวนี้นะ ผมทำ MySQL ก่อนแล้วกันครับ หรือ Postgres ดีนะ Postgres ก็ได้ ผมทำ Postgres ก่อน ผมก็เปลี่ยน image ตรงนี้เป็น Postgres นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมมีพอร์ตอะไร 5432 ใช่ไหม ผมก็เอาพอร์ตมาตรงนี้ นี่ผมมีอะไรที่สำคัญอีก มี name นะครับ คือ my Postgres นี้ผมก็ต้อง container name จะเป็น อะไรครับ เป็น my postgres ผมก็ใส่เข้าไป มีอะไรครับ มีลบ p ไปแล้ว มีลบ environment นะครับ ถูกไหม นะครับ เราจะมีคีย์อะไรบ้าง แล้วก็ใส่คีย์ที่1ก็คือ postgres password นะครับ เท่ากับอะไร my secret password แล้วก็ name ก็เป็นโอเค ประมาณนี้ผมก็จะเซฟชื่อเป็น นะครับ ทีนี้ต่อมาวิธีต่อมาขั้นตอนต่อมานะครับ ไม่วิธีต่อมา พอเรามีไฟล์ postgres yml นะครับ แล้วก็เปิด terminal ที่หน้านี้ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เราใช้ Docker run นะครับ ใช่ไหมครับ ในการ run แอปต่างๆขึ้นมา นี้เราจะไม่ใช้นี้แหละ เพราะว่าเราใช้ Docker Compose ในการเขียนไฟล์นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ sudo docker compose -f ก็คือการเลือกไฟล์นะครับแต่กรณีนี้ผมจะเลือกไฟล์ postgres แล้วก็ up นะครับ -d เห็นไหมครับ ใช้งานได้เหมือนกันเลย ทีนี้มีไฟล์เก็บเลยว่าเรามี config ยังไงไว้บ้างถูกไหมครับ นี้เราจะกลับมา retest อีกทีว่าเรา connect ต่อได้ไหม password ก็จะเป็นอะไรครับก็เปิดไปดูเป็นอะไร Test connection ได้ เห็นไหมครับ ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น database ใหม่ๆ ซิงๆเลยนะครับ วิธีก็ค่อนข้างง่ายครับ พอเป็นเขาเรียกอะไร Docker Compose แบบนี้ก็จะเห็นแล้วว่าเราเคยรันอะไรไว้เนาะแล้วก็เก็บเป็นโฟลเดอร์ไว้ เก็บโฟลเดอร์นี้ไว้แล้วก็มี YML ที่เป็น Docker Compose ของเราต่างๆ นานา เราก็จะรู้ว่าเฮ้ย Postgres เนี่ยเอาขึ้นมาด้วย password อะไรใช่ไหมรัน mapping port ไหนไปหา port ไหนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น MySQL ก็เหมือนกันครับ ก็เปลี่ยนแค่ container name ใช่ไหมก็อันนี้ตามใจเราอยู่แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอะไร image เราต้องชี้ไปหา image ของ MySQL นะครับ ถูกไหมครับ environment ของ MySQL เราก็ต้องใช้ชื่อตัวแปรที่มันเป็นที่เขากำหนดไว้เนาะมันใช้เหมือนกันไม่ได้ถูกไหมครับ ประมาณนะครับ ส่วนพอร์ตก็แล้วก็ mapping ส่วนใหญ่จะ mapping ตรงๆแหละแต่ถ้าเรามีพอร์ตที่ local ของเราชนกัน เราก็สามารถเปลี่ยนพอร์ตตรงนี้ เป็นพอร์ตอะไรก็ได้ที่เราว่างนะครับ แล้วเราก็ map กลับไปหาพอร์ตเดิมของเขาที่เขารันอยู่ได้เหมือนกันนะครับโอเคครับ ก็การใช้ Docker สำหรับสร้างฐานข้อมูลเพื่อเอาไว้ dev โปรเจกต์เล็ก ๆ ที่อาจารย์สั่งใช้งานก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ มันก็ง่ายมาก ๆ เลยสำหรับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคอนเทนต์นำเสนอการเรียกอะไรสำรวจโลกของการเขียนโปรแกรมไปเรื่อย ๆ นะครับ ขอบคุณครับ